สวัสดีครับช่างตี๋นะครับ วันนี้จะมาจัดโปรพิเศษนะครับ ราคาเบาๆให้ลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวท้ายทำจากไม้แดงนะครับ ส่วนรางจะเป็นรางประดู่แดงนะครับ รุ่นนี้ยาวรวม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนนะครับ ช่วงชัก หกสิบ เซนนะครับ ไกกล่องสแตนเลสมี safe นะครับ ตัวนี้ ปีกเหล็กหนา สาม มิลนะครับ ทำสี powder coat นะครับ กันสนิมนะครับ อุปกรณ์ไปครบเลยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับ เป้าจะเป็นกระป๋องโค้กนะครับ ไปแม่นๆเลยครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ